กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ยุครุ่งโรจน์นะครับสัปดาห์ที่2ครับเรอัลมาดริดเต็มระบบนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช๊อปเท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับจะมีการอัปเดตกิจกรรมในส่วนของสัปดาห์ที่2นะครับยุครุ่งโรจน์นะครับวันนี้ก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับบอกเลยว่ามาแบบเต็มระบบเลยนะครับในส่วนของการ์ด signature นะครับก็จะเป็นซีนินซีดานนะครับที่มาในส่วนของกล่องยุครุ่งโรจน์นะครับสำหรับตรงนี้ใครที่สนใจนะครับอยากจะเติม FC Point ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปอัปเดตกิจกรรมเพิ่มเติมกันก่อนนะครับในส่วนของกิจยุครุ่งโรจน์นะครับ มาที่อีเวนต์สดนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับหน้าหลักนะครับก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของหน้าเรอัลมาดริดนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่ครับโอ้โหการ์ดนักเตะนะครับนะเป็นการ์ดนักเตะตัวเลือกคัดสรรไอคอนยุครุ่งโรจน์นะครับ ตามนี้เลยนะครับในส่วนของแต่ละลีกนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าในส่วนของเรอัลมาดริดนะครับจะมีในส่วนของการ์ด signature นะครับจะมีลาอูลนะครับแล้วก็เป็นเซดินซีดานแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสนะครับซึ่งเป็น OVR 115 ที่เป็นการ์ด signature นะครับมีลายเซ็นทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับสำหรับของเรอัลมาดริดนะครับ มาที่หน้ากิจกรรมนะครับก็จะคล้ายๆนะครับสำหรับหน้ากิจกรรมของลิเวอร์พูลนะครับเป็นการเล่นเกม skill นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้เป็นโทเค็นนะครับเกม skill แล้วก็แมตช์นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นการทำกิจกรรมนะครับก็คือการทำประตูด้วยกองหน้าตำแหน่งพื้นฐานนะครับก็คือเป็นตำแหน่งกองหน้า ST นั่นเองนะครับคือยิง1ลูกนะครับแล้วก็ชนะนะครับมากกว่า3ลูกนะครับตรงนี้ก็สามารถรับโทเค็นทั้งหมด400โทเค็นนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของโลโก้นะครับราอูลนะครับตรงนี้เนาะในส่วนหน้าของรางวัลนะครับ ใครที่มีโทเค็นเยอะๆก็สามารถปลดล็อกรับของรางวัลได้เลยนะครับของรางวัลก็ตามนี้นะเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะครับ ได้เป็นแต้มเพิ่มแรงนะครับ ต่อไปครับ กดอีกรอบครับผม ได้เพชรนะครับ สำหรับใครที่มีโทเค็นเยอะๆนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับ โทเค็นหาจากไหนนะครับโหมด VSA นะครับรายวันนะครับก็คือ Head to Head แล้วก็ Manager ครับใครที่เล่นทุกวันก็จะได้ทุกวันนะครับแล้วก็มาทำในส่วนของหน้ากิจกรรมครับ2กิจกรรมนะครับลิเวอร์พูลนะครับตรงนี้ ได้100นะครับแล้วก็เป็นของเรอัลมาดริดนะครับตรงนี้ก็จะได้ วันละ100เหมือนกันครับจากแมตช์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นนะครับมันจะเล่นได้แค่1รอบเท่านั้นนะครับแล้วก็จะปลดล็อกในรอบต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะได้รับเยอะพอสมควรนะครับ กดต่อครับ ได้เป็นแต้มเพิ่มแรงนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็หาต่อไปนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมเพิ่มเติมนะต่อไปครับมาดูกันที่หน้าแกลเลอรี่นะครับสัปดาห์ที่2นะครับโรนัลโด R9 เขากลับมาแล้วนะครับก็หลายๆคนนะครับบ่นนะครับในส่วนของเรื่องพลังแฝงต่างๆนะครับแล้วก็ความเร็วฝีเท้านะครับแล้วก็แต้มชิ้นส่วนที่จะต้องใช้นะครับก็คือ 2,000 ชิ้นส่วนนะครับพี่ๆน้องมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เป็นตัวบั๊กเหมือนเดิมนะครับยังไงก็เก่งเหมือนเดิมนะ R9 ยังไงก็คือ R9 ถึงคุณสมบัติจะให้มาน้อยนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากร่างเดิมหรือว่าตัวเก่าๆครับที่ทุกๆคนเคยอวยนั่นเองนะครับ R9 ก็คือ R9 วันยังค่ำนะครับผมสำหรับโรนัลโด R9 นะครับฝีเท้า142นะครับการยิง136การส่งบอล104การเลี้ยงบอล140แล้วก็สภาพร่างกาย121เท้าเป็นไซส์5กว่า5ครับค่าพลังงาน4ดาวครึ่งครับถ้า skill เป็น5ดาวเต็มนะครับคุณสมบัติที่ให้มาก็มีแค่ยิงผ่านโค้งครับ work rate เป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับกองหน้าที่มีท่า skill รูเล็ตมันเล่นง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องค่าพลังต่างๆถือว่า พอรับได้แล้วก็โอเคนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาในร่าง signature นะครับทุกคนต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ ร่าง signature เป็นลาอูนนะครับก็เลยอาจจะมีการ drop ค่าพลังเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วหรือว่าใครที่อยากได้อยู่แล้วก็สามารถเก็บแต้มชิ้นส่วนแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมต้องการตำแหน่งกองหน้าแบบมากๆเลยตัวที่ผมอยากจะลองเล่นนะครับก็คือโรนัลโด R9 นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับยุครุ่งโรจน์เราต้องจัดแน่นอนครับได้1ตัวไม่เป็นไรนะครับขอแค่ให้ได้ก็พอนะครับนะสำหรับตำแหน่งกองหน้านะครับผมแล้วก็เป็นตำแหน่ง RW นะครับก็จะเป็นในส่วนของหลุยส์ฟิโก้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเก่งครบเครื่องนะครับ ใช้ได้เลย 1,000 ชิ้นส่วนครับถือว่าคุ้มมากๆครับแล้วก็เป็นลาอูนนะครับร่างธรรมดานะครับ OVR 115 ก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะครับนะสำหรับร่างนี้ 1,000 ชิ้นส่วนนะครับเฟอร์นันโดเฮียโร่ครับเซนเตอร์ครับ OVR 114 ครับ600 ชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมนะแล้วก็เป็นเดวิดแบ็คแฮมนะครับ ร่าง RM ส่วนใหญ่แล้วร่าง RM คนที่ใช้แผนเนี่ยคือน้อยมากๆเลยนะยกเว้นว่าจะใช้เป็นแผนหลัง 3 อะไรประมาณนี้นะครับนะสำหรับคนที่ชอบเล่นนะครับก็มาแลกได้ครับ 1,250 แต้มครับคาซิยาสนะครับ สำหรับคาซิยาสนะครับก็ จริงๆแล้วผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนสูงมันน้อยเกินไปนะครับ185เซนติเมตรนะครับ 1,000 ชิ้นส่วนวินิซิอุสจูเนียร์ครับ114นะครับ1,200 ชิ้นส่วนนะครับอันนี้ก็เร็วเป็นจรวดทางเรียบเลยนะครับข้อเสียของวินิครับคือล้มง่ายแน่นอนนะครับนะแต่ว่าความเร็วที่ให้มาแล้วก็ค่าพลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคพอรับได้นะครับ แล้วก็แต้มชิ้นส่วนที่ต้องใช้ก็คือ 1,200 ชิ้นส่วนน่าจะเยอะไปนิดหนึ่งนะครับนะถ้าสัก 1,000 ชิ้นส่วนน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็เป็นมาเกเลเล่ครับบอลเด้นะครับแล้วก็นักเตะต่างๆของเรอัลมาดริดครับตามนี้เลยนะใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถมาแลกได้เลยโอเว่นครับ600 ชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก่งเลยทีเดียวนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแกลเลอรี่ครับสัปดาห์ที่2เรอัลมาดริดเต็มระบบนะครับวันนี้มีใครดวงดีบ้างครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกมาหน่อยครับมีใครเปิดเพชรแดงได้ตัวของเรอัลมาดริดบ้างนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาหน่อยนะครับใครที่ดวงดีนะครับโอเคต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตกิจกรรมนะครับ ในส่วนของจะอยู่ในส่วนของตรงนี้ครับ เรื่องราวของชาตินะครับตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เปิดมาดูนะครับในส่วนของหน้าที่2นะครับปลดล็อกเป็นในส่วนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่า มันยังกดไปดูไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือว่ายังดูไม่ได้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับรอดูกันแล้วกันนะครับว่าจะมีนักเตะตัวไหนเข้ามานะครับเรื่องราวของชาตินะครับ ในส่วนของเรื่องตาทีมนะครับตรงนี้แล้วก็กลุ่มนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นของลิเวอร์พูลครับเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับตัวที่2นะครับจะเป็นลาอูลนะครับนี่เลยนะครับจะต้องมีลาอูล115นะครับเดวิดแบ็คแฮมคาซิยาสครับแล้วก็จะได้เป็นลาอูลนะครับร่างนี้บอกเลยว่าโอ้โหสุดจัดเลยนะครับฝีเท้า141ครับการยิงอยู่ที่141แล้วก็การส่งบอล116การเลี้ยงบอล141แล้วก็สภาพร่างกาย109นะครับเท้าเป็นไซส์5ขวา5นะครับค่าพลังงานเป็น5ดาวเต็มครับถ้า skill เป็น4ดาว คุณสมบัตินะครับ แก้เกมกับดักล้ำหน้าครับ ความเป็นผู้นำแล้วก็ยิงเหมือนโค้งครับ เหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงใจก้อยเวเลยเป็นสูงต่ำถ้า skill เป็นรูเล็ตนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะครับสำหรับลาอูนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างนะครับในส่วนของโรโด R9 นะครับนะ เพราะว่าทุกคนต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ มันเป็นร่าง signature จริงๆนะครับนะสำหรับราอูลส่วน R9 นะครับ ถึงจะได้มาขนาดนั้นผมก็คิดว่ามันไม่ได้แย่เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ เล่นด้วยความสนุกสนานกันแล้วกันนะครับ อย่าไปซีเรียสเลยนะครับนะ โอเคนะครับ แล้วก็ที่มีอัปเดตเพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Highlight Black Friday นะครับสำหรับหน้าตรงนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่มี FC Point หรือว่ามีเพชรแดงสามารถมาเปิดได้นะครับ ตรงนี้ 400 FC Point นะครับ ก็คือจะได้เป็นนักเตะยุครุ่งโรจน์นะครับ 1 ตัว OVR 110 บวกครับ ถึง 115 มีใครดวงดีแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ 500 FC ตรงนี้จะเป็นแบบคละเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้เรามี FC Point อยู่ทั้งหมด 500 FC Point พอดีนะครับ แล้วก็เพชรแดงเนี่ย เราอาจจะเปิดตรงนี้สัก 1 แพ็คก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าไฮไลท์นะครับ เราได้เปิด 3,000 เพชรแดงไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ EXP ก็ไม่ได้นะครับ ได้ตัวเดิมซ้ำๆซากๆนะครับ แพ็คนี้กับแพ็คBlack Friday เนี่ย อันนี้มันแตกต่างกันยังไงทุกคน เนี่ย 7,500 เพชรแดงเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Black Friday นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีโอกาสได้เป็นในส่วนของ Roberto Carlos OVR 115 ครับ จะอยู่ในส่วนของ Black Friday นะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ ก็คือต้องเติม FC Point แล้วก็มาเปิดนะครับนะ ตรงนี้เนาะ โอเค ก็อย่าลืมกดเข้ามาดูกันนะครับสำหรับใครที่มี FC Point นะครับสำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เพชรแดงในการเปิดสะสมได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะต้องเปิดทั้งหมด 40 แพ็คนะ คุณถึงจะได้เป็นการันตีอะไรประมาณนี้แหละนะครับ คล้ายๆกิจบรลงดอนะครับ แต่ก็มันเป็นแบบคลาเวอร์ชันนะ ทุกคนต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับ ถ้าไหนที่มันระบุชัดเจนนะว่าเป็นกิจยุครุ่งโรจน์เนี่ย เราก็จะได้เป็นกิจยุครุ่งโรจน์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบคลาเวอร์ชันเนี่ย คุณก็ดูเอาเลยครับ กิจครบรอบ 2 ปีนะครับนะ แล้วก็บรรลงดอ แล้วก็เป็นกิจยุครุ่งโรจน์ครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับอัปเดตในส่วนของร้านค้านะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มตรงนี้ครับ 500 FC Point ให้กับพี่ๆน้องได้รับชมกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะลองเติม FC Point แล้วก็มาเปิดมาสุ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้ดูนะครับ เรามี FC Point อยู่ 500 FC Point ครับ มาลุ้นกันนะครับ จะได้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ต้องลุ้นว่าจะได้เป็น OVR เท่าไหร่ครับ กดครับผม ค่า EXP ไม่ขึ้นนะครับ ที่แน่ๆก็คงจะเป็นตัวเดิมนะครับ กดครับ บอกมาแล้วครับโอ้โห อังกฤษ CB อังกฤษ CB ใครเอ่ย โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะแต่ก็ได้เป็นกิจยุครุ่งโรจน์มา1ตัวนะครับ เนี่ยที่เหลือก็ประมาณนี้นะสามารถเอาไปแลกในส่วนของ แต้มต่อเวลาพิเศษได้นะครับแล้วก็ต่อไปครับ 7,500 เพชรแดงครับตรงนี้กดครับ โอ้โหไม่ขึ้นอีกแล้วครับ ค่า EXP ครับ กดครับ วอล์กครับ ธงอะไรเอ่ย สเปน CB โอ้โห111นะ ก็พอได้อยู่นะครับ111เนาะ อีกสักหนึ่งแพ็คก็แล้วกันนะครับ มา ตามหาค่า EXP ครับไม่แน่ใจว่า OR เท่าไหร่ครับ กดครับผม มาดูว่าจะเป็นธงอะไรครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อังกฤษครับ LB โอ้โห110ครับ ไอตัวนี้เราเคยได้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมค่า EXP มันขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับผมนะสำหรับวันนี้ครับทั้งเพชรแดง FC Point ครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ปิดท้ายนะครับเราจะพาไปแลกแต้มต่อเวลาพิเศษเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เรามีแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับ เราจะใช้ตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ 2,000 โอ้ไม่ใช่นะครับขออภัยตัวนี้ 2,500 นะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับได้แค่ 4,500 นะครับ กดแลกไปเลย ตอนนี้มีแต้มต่อเวลาพิเศษนะครับอยู่ทั้งหมด 17,000 นะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าต่อเวลาพิเศษครับ หน้าต่อเวลาพิเศษนะครับก็จะมีอัปเดตเหมือนกันนะครับก็จะมีเสาะหาดาวเด่นนะครับแล้วก็ตอบปัญหานะครับบิตเตอร์เลตแล้วก็เป็นตอบคำถามครับยุครุ่งโรจน์นะครับใครที่มีความรู้ก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของหน้าไฮไลท์ประจำวันก็จะเป็นหน้าต่อเวลาพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าเสาะหาดาวเด่นนะครับ ตรงนี้ผมเห็นพี่ๆน้องหลายคนนะครับ มีโอกาสเปิดได้ตัว OVR 113 ครับ เนี่ย ตัวอย่างก็มีให้ดูนะครับ แต่เอาง่ายๆก็คือเราจะต้องมีแต้มต่อเวลาพิเศษอะเยอะพอสมควรนะครับ คล้ายๆมันน่าจะต้องกดรีไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ เปิดเผยฟรีนะครับ มาดูกัน เขาให้เราเลือกนะครับเอาผมเลือกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ซื้อขายไม่ได้ครับ แล้วยังไงต่อเปิดเผยต่อนะครับเอา ลองดู LW ตำแหน่ง LW ครับโอ้โหตอนนี้มีเอเดนอาซานะครับ แลกเลยดีไหม มันให้เราเลือกเลยเหรอทุกคน แล้วก็มีจอห์นบานด้วยโอ้โหทุกคน เอาไงดี ตอนนี้ถ้าเราแลกเลยเราสามารถเลือกได้เลยหรือเปล่า ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับตำแหน่ง LW ตอนนี้เรามีโรนัลดินโญ่นะครับแล้วก็เป็นซอนฮึงมิน โอ้โหถ้าเรากดรีอีก เอาขอรีอีกแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่า จะได้ตำแหน่งอะไร ไปครับ ชุดฮีโร่ เฮ้ย ได้อยู่นะ อาซาก็ได้อยู่ เปิดเผยต่อครับ OVR 111แย่แล้วเริ่มแย่แล้วทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดดูก่อนก็ได้นะครับ แต่เราไม่แลกนะ ก็ โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนตรงเป๊ะนะ ยังไงก็ตรง550เรียบร้อยนะครับ 12,000 จะได้เป็น OVR 111 ครับถ้าเกิดว่าเราจะแลกนะ แต่ผมคิดว่า ไม่ควรแลกนะถ้าเกิดว่าตรงนี้หลายคนอาจจะดวงไม่ดีก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันรีหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่ามันรีหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยเลยนะครับไม่แลกดีกว่านะครับ111มาเรากลับมาที่หน้าต่อเวลาพิเศษกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแลกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมแอบเสียดายนิดนึงครับก็คือหลังจากที่กิจกรรมยุครุ่งโรจน์มันมีเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้ว EA ควรปรับแล้วก็ดัน OVR ไปถึง115ครับ แต่ว่านะครับมันยังคงเป็น113อยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการแต้มชิ้นส่วนนะครับเราจะแลกเลยครับมา ครั้งแรกครับ 5,000 แต้มต่อเวลาพิเศษครับผม โอ้โห20 แต้ม20 แต้ม โคตรจะเกลือเลย ครั้งที่2ครับ มา30 30โอเค50แต้มแล้ว ครั้งสุดท้ายครับไป30ครับผมโอ้โหวันนี้เราได้ทั้งหมด80นะครับ80แต้ม80ชิ้นส่วนนะครับ เรียบร้อยครับผม มารับแต้มชิ้นส่วนก่อนนะครับ โอเคนะครับนะ 15,000 แต้มต่อเวลาพิเศษครับเราได้มาแค่นี้จริงๆนะครับผมโอเคนะครับนะสำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ อัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของหน้า UCL นะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเลือกการ์ดนักเตะไปแล้วนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ก็คือให้เราดูติดตามแล้วก็ดูผลงานของการนักเตะที่เราเลือกนะครับว่ามีผลงานอย่างไรนะครับถ้าผลงานดีนะครับของรางวัลที่เราจะได้ครับก็ตามนี้เลยนะครับนะโอเคนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ใครที่เปิดได้นะครับเปิดได้การนักเตะเหล่านี้นะครับ เนี่ยการนักเตะเหล่านี้ครับก็คือจะมีการบวก OVR เพิ่มนะครับก็รอติดตามรอรับชมกันได้นะครับผมว่าใครจะ มีโอกาสนะครับเพิ่ม OVR ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับนะสำหรับ UCL นะครับรอบนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับอัปเดตกิจกรรมเรอัลมาดริดเต็มระบบนะครับสำหรับวันนี้ใครดวงดีครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาด้วยนะครับว่าดวงดีได้เป็นตัวไหนบ้างนะครับหรือว่าใครได้เป็นโรนัลโด R9 ใครที่แลกแล้วครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับยังไงก็สำหรับ EP นี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมครับฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับรับบริการเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆมากมายนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักมาสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากครับ